รู้จักดีพอทน
ไม่รู้จักกันพอเลย
โห
ไม่รู้เลยยากมา
ถ้าตอบผิดนี่ไม่รู้จักตัวเองนะหมิว
ก ไม่รู้จักกันเลย
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย รีบเหรอ นั่นแน
เฮ้ยเขียนน่มเหมือนกันเลย
No
นม
ถูกไหม
หืม
ตะดิง
ติ๊ง
ตอนที่เจอกันแล้วรู้ว่าเกิดวันเดียวกันรู้สึกไงบ้าง
เรารู้ตอนไหนอะ
เรารู้ตั้งแต่ตั้งแต่เจ็ดปีที่แล้ว
รู้ใน ไอ จี มั้งแล้วก็เอ้าเกิดวันเดียวกันนี่นา
คิดว่าถูกนะ เฮ้ยมือเขียนน่าเกลียดเขียนใหญ่เกิน
ถูกปะ
จริงเราชอบสีชมพูแต่เราแค่ชอบใช้ของสีน้ำตาล
หรอ เขาชอบอาหารสีน้ำตาล ก็เลยคิดว่าชอบสีน้ำ
ชอบผมสีน้ำตาลชอบตาสีน้ำตาล
ชอบหลายๆอย่างเป็นสีน้ำตาลเราก็ผมสีน้ำตาลนะ
จริงๆก็ไม่ผิดนะเพราะว่าหมิวว่าชอบสีส้มสีน้ำตาลสีชมพู
อ๋อโอเคก็ถูกไง
ถูกก็ถือว่าโอเค แล้วของพี่นะคะ
ถูกค่ะสีชมพู
อุ้ยหลายสิ่งมากเลยทำไงดีอ่ะ เขียนเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยอ่ะ
ถูกค่ะไม่มีไอ้นี่หรอ coconut coffee
อยู่ในอเมริกาโน่ไงก็รู้สึกว่า
กาแฟช่อดอกมะพร้าว
จริงๆอ่ะทุกคนมันเป็นสิ่งที่อยู่ในใจหมดเลยนะคำว่ากาแฟช่อดอกหญ้ามะพร้าว
ไม่มีหญ้า
ว่าทุกคนอะทุกคนพูดเรื่องมะพร้าวไอ้ดอกหญ้าดอกอะไรนะดอกช่อมะพร้าวเนี่ยแต่ว่า
ถ้าพูดถึงดอกหญ้ามะพร้าวมีหมิวคนเดียวบนโลกนี้ที่พูดแน่นอน
ไปเรื่อยอ่ะถูกไหม
ไม่ถูก
ฮะ
ไม่ถูกได้ไงกินอย่างเดียว้
เอ ยคือน้องเป็นคนที่ไม่กินชาไม่กินกาแฟไม่กินอะไรเลยกินแต่น้ำผลไม้แล้วก็ชอบกินน้ำแตงโมมาก เหมือนเป็นนักเรียนเกรด A เลยตอนเนี้ยคือตอบได้ทุกข้อ
เหมือนกันเฮ้ยคำแรกเหมือนกันเลยอะ
timeless
Yeah
แล้วก็ classy
ของ you คือ timeless คือ effortless
yes น้องชอบใส่ยีนชอบที่น้องแต่งตัวไม่โป๊
ส่วนเราชอบที่พี่เขาแบบแต่งตัวทะมัดทะแมงแต่เขาชอบใส่โป๊มาก
<laughs> ไม่ขนาดนั้นต้องสักนิดนึง
ชุดที่ชอบที่รู้สึกว่าเห็นพี่เนี่ยแบบโอ้ นี่ละคือพวกแบบ body hugging dress อะ
อ๋อใช่แบบชุดชุดชุดรัดรูปอื
รัดรูป ชุดรัดรูปที่แบบ
ม แต่มันไม่โปนะชุดรัดรูปเป็นชุดที่ไม่โปนะ
มันไม่ได้โป๊แต่มันโป๊งงปะ
เออใช่แต่มันไม่ได้โชว์เยอะ
เอาไปเผาทิ้งให้หมด
เพราะยูชอบไงเผาทำไม <laughs> ก็คือความหมายเดียวกันเผลอๆแบบว่าไม่ตั้งใจอะไรอย่างงี้เป็น
ใช่
พี โอ วี ของอีกฝ่ายหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักจะตายมันเป็นภาพที่คนข้างนอกไม่เห็นนะมันเป็นภาพที่คนข้างนอกไม่มีทางได้สัมผัสและเป็น
แบบว่า
ท่าทางและการแสดงออกที่ไม่ได้ทำกับคนอื่นด้วยเหมือนกัน
ขิงนี่
เฮ้ยแต่ว่าน้ำขิงกินแล้วดีนะ
ฮะ
จริงๆหมิวว่าเลือกระหว่างสองคำ ตอนแรกจะเขียนคำว่า beautiful กับ friendly แต่รู้สึกว่า beautiful มันเป็นสิ่งที่เราคิดอยู่ในใจ แต่ว่าสิ่งที่เราแบบพูดออกมาคือแบบ friendly อะไรเงี้ย นี่คือ first word first impression ที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยพี่เขา friendly จังเลยอะไรเงี้ย
อันนี้คือแบบเจ็ดปีที่แล้วที่เจอกันโอเค
อย่าเจ็ดปีที่แล้ว จริงๆคำแรกอยู่ในหัวคือ beautiful แต่ว่านั้นพี่หน้าแบบคือณตอนนั้นนะด้วยคำที่เรายังเด็ก สิบเจ็ด สิบแปด ประมาณเนี้ยสำหรับมิวนะตอนนั้นมันยังไม่ได้แบบ
อืมเรา
เฮ้ยมองใครแบบเฮ้ย
อืม
แบบว่าแบบเนื้อออกปะ
ไม่เหมือนตอนนี้
มันจะมีความใสๆด้วยกันแบบเฮ้ยเขา nice จังเขา friendly จังอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่เคยมีเพื่อนเป็นลูกครึ่งด้วยไงประเด็น
ใครเพื่อนแกคำว่า charming รู้สึกว่าตอนเจอรู้สึกว่าเปล่งประกายเหมือนว่าเขาจะมีเสน่ห์เฉพาะตัวมากๆอะไรอย่างเงี้ย
เอาดีๆ
จริงๆเอ้า
จริงปะเนี่ย
จริง
เขาแพรวๆมากนะคนนี้ในรั้วมหาลัยอะ
เปลี่ยนคำถามต่อเดี๋ยวโดนงอนไม่มีสาเหตุอีก อุ๊ยน่าว่าคำว่าซูเปอร์มันเป็นคำขยายให้กับอีกหลายๆคำได้อะไรเงี้ยแบบ super good super fantastic เขาซูเปอร์จริงๆอะไรเงี้ยเป็นคำที่มันบอกองค์รวมของของเขาได้
อืม ส่วนของหมิวนะคะหมิวรู้สึกว่าทุกอย่างมัน meant to be ทุกอย่างมันมัน shape ให้เรามาเจอกันอะ
อืม
หมิวไม่รู้อะแบบหมิวเป็นคนขนลุกเรื่องอะไรอย่างงี้มากหมิวรู้สึกว่ามันแบบจริงสหมายถึงว่าเฮ้ยเออหมิวแค่รู้สึกว่าทุกอย่าง in life ของเรามัน meant to be มันแบบ
ใช่
destiny อะไร feel นี้อะ
Yes
เกิดวันเดียวกัน
จะมีที่ไหนเกิดวันเดียวกันเราไม่ต้องเราได้มาคู่กัน
ไม่มัน มากกว่านั้นใช่
อืม
เป็นใครก็ได้แบบผู้หญิงในกรุงเทพแบบ
ผู้หญิงในกรุงเทพ
เข้าใจปะ It could be anyone but me
เบิร์ดมิวนะคะ
but Mew
อุ๊ย <laughs> คืออะไรรู้ปะคือ เก้าจุดห้า เนี่ยเผื่อไว้อีกจุดห้าเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้แบบชีงอนได้ไงขี้งอนไงขี้งอนก็เลยต้องเผื่อไว้นิดนึงว่าแบบเฮ้ยถ้าบอกเรื่องนี้ไปอ่ะเดี๋ยวนางงอนบางเรื่องเราก็แบบเออเก็บไว้ดีกว่า
ตอนนี้งอนละ
โอ้
ถึงแม้ว่าจะงอนแต่ก็อยากรู้อยู่ดี
ตลกอ่ะ
แต่ว่าหมิวให้ infinity เลยนะ
ใช่เพราะรู้สึกว่าด้วยคำที่พี่น่าค่อนข้างแบบก่อนหน้านี้เป็นเหมือนพี่สาวมาตลอดเราสามารถพูดอะไรก็ได้สามารถปรึกษาอะไรก็ได้ไม่รู้หมิวจะรู้สึกว่าหมิวไว้ใจเขามากอะไรเงี้ยถึงแม้เขาจะไม่ได้ไว้ใจเราอีก
อือหือ
ศูนย์จุดห้า แต่หมิวไว้ใจเขาแบบ infinity and beyond
นี่โอเค I appreciate that นะบ้านแตกแล้วเนี่ยฮะทำบ้านแตกแล้ว
ไม่ต้องดงต้องดู
อะไรไม่รู้จักกันพอเลยอะ
ไม่รู้จักกันอะพอเลย
ตายละบ้านไม่น่าคำถามนี้น่าจะอยู่ก่อนหน้าคำถามเมื่อกี้นะคะ ไม่น่าอยู่ตอนนี้เลย โอ้ แล้วดูนะ ดู ดู
แต่อย่างน้อยอ่ะก็เต็มนะ อันเมื่อกี้หมิวเกิน อันนี้ของยูเกิน อันนั้นไม่เต็ม พี่น่าเป็นคนดูแลเอาใจใส่ เขาเป็นคนเก็บรายละเอียด เป็นคนสังเกตคนรักของเขาแบบได้ดีมากๆ หมายถึงว่าเขาจะตั้งใจทำอะไรหลายๆอย่างออกมาจากใจจริงๆ
ก็ของน้องพันเพราะว่าเป็นเหมือนสมมุติว่าคบกับหมิวเนี่ย จะได้เหมือนทั้งแฟน ทั้งเพื่อนสนิท ทั้งหม่ามีนะคะ เขาเป็นให้ทุกอย่างเพื่อคุณได้แล้ว
จริงเห็นจะเป็นอย่างนี้นี่แต่ว่า
เขาจัดแจงทุกอย่างแบบว่า schedule ตื่นมานี่บางทีคุณอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวเขาคิดให้เลยเช้าทำอะไร กลางวันกินอะไร เย็นกินอะไร เดี๋ยวเขาจัดแจงให้คุณหมด คุณแค่มีหน้าที่ขับรถให้เขาก็พอค่ะ แต่อย่างเดียวที่เขาไม่ทำคือขับรถค่ะ
เป็นคนชอบ ใช่
ทำไมทำไมหมิวถึงไม่ชอบขับรถคะ
เออรู้สึกชอบนั่งมากกว่า
ชอบเป็น passenger princess มากกว่า
ใช่
แล้วลีน่าชอบขับรถบ้างไหม
ชอบขับค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมานะคะหมิวไม่เคยต้องขับหมิวไม่เคยขับรถให้พี่นะนั่งสักครั้ง
ใช่
แม้แต่ครั้งเดียวนี่ไม่เคยเลย
ใช่ค่ะ จริง
เพราะลีน่าขับให้ตลอดหรอ
ใช่แล้วบางครั้งอะหมิวจะตั้งใจแบบให้พี่จ๊อกมาส่งใช่ไหมพี่จ๊อกกลับเลยแต่ยังไม่รู้นะใครจะไปส่ง
ใช่เนียน เนียนให้คนขับรถกลับไปก่อน แล้วก็แบบพี่ลีน่าพี่จ๊อกกลับไปแล้ว เขาจะมีแผนของเขา
ไม่แต่บางครั้งก็จะพูดลอยๆในแบบในห้องลอยๆเหมือนวันนั้นว่าอืมพี่จ๊อกกลับไปแล้วมีใครไปส่งหมิวได้ไหมวันนี
จริงจริง ใช่ แล้วคือ้แบบแน่นอนอ่ะ เรารู้ไง รู้ว่าพูดให้เราได้ยินไง ก็เลยอืมจะไปส่งเอง
น่ารักนะอันนี้หมิวชอบรู้สึกว่าแบบชอบ
คือตามจริงนะว่าปกติน่าเป็นคนขี้อ้อนมากนะ แต่พอเจอเขาเข้าไปอ่ะ กลายเป็นว่าหนูแบบเสียทรงอ่ะ
เออ
มันคนเสียทรงอ่ะ
จริงปกติหมิวเป็นคนแข็งทื่อไม่ขี้อ้อนไม่อะไรอย่างงี้เออ
ใช่มันสวนกันอ่ะ เพราะว่าตามจริงเราเคยคุยกันตอนเหมือนแบบว่าเปิดกล้องแรกๆว่าตามจริงน่าเป็นคนขี้อ้อนมาก แล้วหมิวแบบไม่อ้อนเลย แต่พออยู่ด้วยกันไปอยู่ด้วยกันมา เอ้าทำไมมันเหมือนสลับกัน ฮะ
อันนี้หิน
อ๋อ เป็นฮีฮะ
สถานที่
มีด้วย อ๋อ
เราเราเล่นเรื่องเดียวกันหรือเปล่าคะเนี่ย
นี่มีพริกด้วย <laughs> วาดพริกด้วย ซีน shower นะคะทุกคน hint เหมือนกันว่าเป็นนี่นะคะ มีฝนตกลงมาจากพริกนะคะ ใช่ น้ำมันแสบร้อนเกินไป
ใช่ก็ก็เลย กรึงกร โอ้กร
อันกร
ส่วนของหมิวนะคะเป็นซีน อันนี้จะเป็นใบ้แบบใบ้รวมๆเลยว่านี่คือสถานที่ที่เราไป แล้วมันมีซีนอันหนึ่งที่หมิวรู้สึกว่ามันแบบ ว้าวซ่า
อย่าลืมติดตามชมซีน spicy ของพวกเราทั้งสองคนด้วยนะคะ
ก็ฝากทุกคนติดตามชมสถานที่สวยๆที่เราไปกันด้วยนะคะ ก็
ที่
ที่อีอี
<laughs> กับที่ห้องน้ำค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ อี พี นี้นะคะ อยากให้ทุกคนติดตามซีนที่เราเล่นไปแล้วใน pilot แต่ว่า
ก็จะเป็นซีนที่พวกเราได้แบบขยายความมากขึ้น แล้วก็ทุกคนจะได้เห็นอะไรที่มันลึกซึ้งขึ้นค่ะ
บอกเลยว่าซีนนี้หนักมาก ติดตามชมว่าอะไรหนัก แล้วทุกคนจะเข้าใจหนู
ฝากติดตามซีรีส์รักสุดท้าย My Safe Zone เวลาสองทุ่มครึ่งด้วยนะคะ
บาย